สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาระดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแนะนำในเรื่องของแบบฟอร์มระเบียบวาระการประชุม และก็รายงานการประชุมนะคะ สำหรับระเบียบวาระการประชุมนะคะ แบบฟอร์มของระเบียบวาระการประชุมก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตรงหัวนะคะ ก็จะเป็นระเบียบวาระการประชุมอะไรนะคะ เรื่องอะไร ครั้งที่เท่าไหร่ ปีพ.ศ.อะไร แล้วก็จะเป็นวันที่ แล้วก็เวลาที่เริ่มประชุมนะคะ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือสถานที่ที่ใช้ในการประชุมในครั้งนั้นๆนะคะ ว่าเป็นสถานที่ไหนนะคะ ก็อย่าลืมใส่นี้หัวของแบบฟอร์มวาระการประชุมด้วยนะคะสำหรับวาระการประชุมนะคะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ 6 วาระนะคะ อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะคะ เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ อาจจะมีหลายเรื่องนะคะ แล้วก็ให้เราใส่เป็นข้อๆนะคะ ว่ามีเรื่องอะไรบ้าง ถ้ามีเนื้อหาที่จะให้ประธานพูดนะคะ หรือว่ารายละเอียดก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ ระเบียบวาระที่2นะคะ ก็จะเป็นเรื่องรับรองรายงานการประชุม ถ้ามีการประชุมก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะ ก็ให้เราใส่ว่าพิจารณาการประชุมครั้งที่เท่าไหร่เมื่อวันที่เท่าไหร่ หรือว่าถ้ายังไม่มีการประชุมเลยนะคะ ก็ให้เราใส่ว่าไม่มีนะคะ ระเบียบวาระที่3นะคะ ก็จะเป็นเรื่องสืบเนื่องจากการประชุมครั้งที่แล้วนะคะ ถ้ามีให้ใส่มาในตัวระเบียบวาระการประชุมเลย ถ้าไม่มีนะคะ ก็ให้เราใส่ประมาณนี้นะคะว่าไม่มีนะคะ สำหรับระเบียบวาระที่4นะคะ ก็เป็นเรื่องเสนอที่ประชุมทราบนะคะ ให้เราใส่หัวข้อเรื่องไว้เลยนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไรบ้างนะคะ ส่วนสำหรับจุดไข่ปลาตัวนี้นะคะ ก็คือว่าเราอาจจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เราอาจจะใส่เป็นเฉพาะเป็นหัวข้อเรื่องไว้เฉยๆนะคะ แต่อันนี้แอดมินใส่ให้ดูเพราะว่าในกรณีที่บางการประชุมอะค่ะ ก็จะมีการเว้นไว้เพื่อที่จะให้ที่ประชุมอะค่ะ ไว้เขียนรายละเอียดนะคะสำหรับระเบียบวาระที่5นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเสนอให้ที่ประชุมพิจารณา ให้เราใส่เหมือนกับระเบียบวาระที่4เลยนะคะ ก็คือใส่เป็นหัวข้อมาเลยนะคะ ส่วนระเบียบวาระที่6นะคะ ก็เรื่องอื่นๆ เราทำระเบียบวาระการประชุมนะคะ เราอาจจะใส่ไว้เลยก็ได้นะคะ เผื่อจะมีที่ประชุมอะค่ะ เสนอเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมานะคะ เราก็ใส่ไว้แบบนี้นะคะ โดยที่อย่าเพิ่งใส่ว่าเป็นหัวข้อเรื่องอะไรนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับระเบียบวาระการประชุมนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเขียนรายงานการประชุมนะคะหรือว่าการสรุปรายงานการประชุม ส่วนหัวนะคะก็จะคล้ายๆกับระเบียบวาระการประชุมเมื่อกี้นะคะ ก็ให้เราใส่ว่าเป็นรายงานการประชุมอะไรครั้งที่เท่าไหร่นะคะ เมื่อวันที่เท่าไหร่เวลาเท่าไหร่ณ สถานที่ไหนนะคะที่ใช้ในการประชุม ส่วนรายละเอียดต่อมานะคะ ก็จะเป็นผู้มาประชุม ผู้มาประชุมก็คือ ผู้ที่เข้าร่วมประชุมในวันนั้นนะคะ ว่ามีใครบ้างนะคะ ก็ให้เราใส่ชื่อแล้วก็ตำแหน่งนะคะ ในการใส่ชื่อตำแหน่งนะคะเมื่อเราพิมพ์ชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการใส่ตำแหน่งให้เราแท็บ1ครั้งนะคะสำหรับคนที่2ก็กดแท็บเช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะได้ในส่วนของตำแหน่งนะคะ เรียงกันแบบนี้ซึ่งทำให้เกิดความสวยงามนะคะ ต่อไปนะคะ ผู้ไม่มาประชุมถ้ามีก็ให้เราใส่นะคะ ถ้าไม่มีนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ในส่วนนี้นะคะ การใส่ ตัวนี้นะคะ ในหัวข้อผู้ไม่มาประชุมนะคะ จะใส่ในกรณีที่เป็นการประชุมคณะกรรมการที่มีคำสั่งที่ชัดเจนนะคะ และคณะกรรมการที่อยู่ในคำสั่งนะคะ ไม่มาประชุม เราก็สามารถที่จะใส่ลงในนี้ได้นะคะ และที่ขาดไม่ได้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเริ่มประชุมนะคะ ให้เราใส่ด้วยว่าเป็นเวลาเท่าไหร่ ประธานในการประชุมคือใครนะคะ แล้วก็ ระเบียบวาระการประชุมครั้งที่1นะคะ เรื่องที่ประธานแจ้งให้ทราบเราก็ใส่รายละเอียดเข้าไปนะคะว่า มีหัวข้ออะไรหรือว่าเนื้อหาอะไรบ้างนะคะ การจดรายงานการประชุมนะคะ ก็ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็ให้เราจดรายละเอียดให้ได้มากที่สุดนะคะ หรือว่าเราอาจจะใช้คำย่อในการจด แต่เป็นคำย่อที่เราสามารถที่จะเรียบเรียงได้นะคะ แล้วก็ ข้อความหรือว่าข้อมูลที่เป็นเนื้อหาในการประชุมอะค่ะ ไม่ตกหล่น ต่อไปนะคะ ในระเบียบวาระที่2นะคะ ก็คือจะเป็นการรับรองรายงานการประชุม ในกรณีที่ไม่มีการแก้ไขนะคะ ก็ให้ลงว่าที่ประชุมได้พิจารณารับรองรายงานการประชุมครั้งที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ โดยไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ สำหรับในกรณีที่2นะคะ ที่มีการแก้ไขก็ให้เราระบุรายละเอียดลงไปเลยนะคะ ว่ามีการพิจารณารับรองรายงานการประชุมครั้งที่เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ โดยมีการปรับปรุงแก้ไขดังนี้ แล้วก็ใส่รายละเอียดลงไปนะคะว่ามีการแก้ไขตัวไหนบ้าง รายละเอียดในหน้าไหนบ้างนะคะ และแก้ไขข้อมูลเป็นจากเดิมเป็นอะไร แก้ไขเป็นอะไรนะคะ แล้วก็ใส่ลงไปเลย และที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือว่าในกรณีที่รายงานการประชุมอะค่ะ มีหน้าถัดไปนะคะ ก็ให้เราโน้ตในหน้าแรกว่าในหน้าต่อไปจะเป็นอะไร โดยให้ใส่ slash แล้วก็ ข้อความในหน้าถัดไป โดยที่ไม่ต้องจบประโยคนะคะ เป็นคำที่มีความหมาย แล้วก็ใส่จุดไข่ปลา3จุดนะคะ ต่อไปนะคะ เรื่องสืบเนื่องนะคะ กรณีที่ไม่มีเรื่องสืบเนื่องก็ให้เราจดว่าไม่มีเรื่องสืบเนื่องนะคะ หรือกรณีที่มีเรื่องสืบเนื่องจากการประชุมครั้งก่อนก็ให้ระบุว่าเรื่องนั้นๆนะคะ มาจากวาระไหนนะคะ หน้าไหนคะ เรื่องอะไรแล้วก็ได้ดำเนินการอย่างไร เพื่อให้ที่ประชุมนะคะ มีมติหรือข้อสรุปนะคะ ถ้าหากว่ามีมากกว่าหนึ่งเรื่องนะคะ ก็ให้เราแยกเป็นระเบียบวาระย่อยๆไปนะคะสำหรับระเบียบวาระที่4นะคะ เรื่องเสนอให้ที่ประชุมทราบนะคะ ก็ให้เราจดว่ามีเรื่องเสนอเพื่อทราบเรื่องอะไรบ้าง โดยสรุปว่าเรื่องอะไรประเด็นว่ายังไงนะคะ ถ้าสมมติว่ามีมากกว่า1เรื่องเนาะก็ให้เราระบุเป็นข้อๆนะคะ แล้วก็ให้มีด้วยว่ามติที่ประชุมนะคะ มีมติว่าอย่างไร หรือว่าสรุปว่าอย่างไรนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวาระที่5นะคะ เรื่องเสนอให้ที่ประชุมทราบนะคะ ก็ให้เราระบุเลยนะคะว่าใครชื่ออะไรตำแหน่งอะไรหรือหน่วยงานไหนนะคะ เป็นคนเสนอนะคะ แล้วก็มีมติที่ประชุมว่ายังไง มีรายละเอียดว่าอย่างไรนะคะ ส่วนในระเบียบวาระที่6นะคะ เรื่องอื่นๆ ถ้าไม่มีนะคะ ก็ให้เราตัดตัวนี้ไปเลยนะคะ ถ้าหากมีก็ให้เราใส่หัวข้อแล้วก็ใส่ว่าใครตำแหน่งอะไรหรือหน่วยงานไหนนะคะ เป็นผู้เสนอเรื่องนี้นะคะ แล้วก็มติที่ประชุมมีว่าอย่างไรสรุปว่าอย่างไรนะคะ และตัวที่สำคัญตัวหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเลิกประชุมนั้นก็ให้เราใส่เวลาที่การประชุมสิ้นสุดลงนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็ให้เรานะคะลงชื่อผู้จดรายงานการประชุม แล้วก็ผู้ตรวจสอบรายงานการประชุมด้วยทุกครั้งนะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฟอร์มวาระการประชุม และก็การจัดทำรายงานการประชุมนะคะ ซึ่งแบบฟอร์มนี้นะคะแอดมินก็ได้แปะลิงก์ไว้ข้างล่าง เพื่อที่จะให้ทุกท่านนะคะ สามารถโหลดไปใช้ได้นะคะ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในเรื่องของแบบฟอร์มวาระการประชุม และรายงานการประชุมนะคะ ก็จะมีการปรับเปลี่ยนตามหน่วยงานหรือว่าตามความเห็นของผู้บังคับบัญชานะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะเอาเทคนิคนี้คำแนะนำนี้นะคะ ไปใช้ประโยชน์ได้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะคะ ก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ เทคนิคดีๆแบบนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ